أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับที่วันนี้พวกเราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณอัลลอฮ์ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอันนี้คือเนียมัตอันหนึ่งเป็นความโปรดปรานอันหนึ่งพี่น้องครับที่เราได้อะไร ได้มีโอกาสได้มีเวลามาร่ำเรียน นะครับมาฟังเรื่องราวของศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของอะไร ของกะลามุลลอฮ์ของอัลกุรอานซึ่งเป็นอะไรพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคำสั่งใช้เป็นคำสั่งห้ามนะครับที่อัลลอฮ์สั่งพวกเรามานะครับอ้าวย้อนไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาย้อนไปเมื่อเมื่อตอนที่แล้วนะครับ เราติดกันอยู่ตรงไหนตรงเรื่องฮุกกลมของคนที่ นะไปเรียนวิชาซะฮัด นะทั้งๆที่อะไรขั้นตอนในการเรียนหรือวิธีการทำเนี่ยทำอะไรทำทำคุณไสยทำอะไรเนี่ยมันอาจจะนะเป็นอะไรเป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ปฏิเสธต่ออัลเลาะห์หรอกแต่ถ้าเราดันไปเชื่อว่า ไปเชื่อว่ายังไงไปเชื่อว่าอนุญาตให้เรียนได้อนุญาตให้ทำได้ ไอ้อย่างนี้แหละความเชื่อของเราเนี่ยทำให้เราตกศาสนาตามอะไรตามทัศนะของ มัซฮับอิหม่ามชาฟีอีเองนะซึ่งไอ้ชาฟีอีเนี่ยบ้านเรารู้ นะบอกอิหม่ามชาฟีอีบ้านเรารู้ดีว่าเราเราพวกเราส่วนใหญ่ก็ยึดถือคำวินิจฉัย ในเรื่องของศาสนา ตามคำวินิจฉัยของท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ นะครับนะแต่อย่างเงี้ยอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าตกศาสนาเหมือนกัน นะครับ กอละอ้าวต่อนะครับกอละ นะ กอละอิบนุฮุบัยรอ วะฮัลยุกตะลุบิมุจัรรดิฟิอลิฮิวะอิสติอามาลิฮินะ ประเด็นต่อมาก็คือว่าคนที่ทำซะฮัดเนี่ย จะถูกประหารชีวิตเลยไหมแค่อะไรแค่เขาทำซะฮัดเฉยๆนะจะทำออกมายังไงในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าทำ ประหารนะ นะครับฟะกอละมาลิกวะอะห์มัดนะอัมนะอิหม่ามมาลิกกับอิหม่ามอะห์มัดบอกว่านั่นแหละแค่ทำซะฮัดก็โทษประหารชีวิตแล้ว นะครับวะกอละชาฟีอีวะอบูฮานีฟะลา ส่วน อีกสองอิหม่ามอ่าอันนี้ นะครับแยกออกเป็นสองสองฝ่าย นะครับอิหม่ามมาลิกกับอิหม่ามอะห์มัดบอกโดนเลยประหารชีวิตนะคนทำอะไรทำไสยศาสตร์ทำคุณไสยนี่โทษคือประหารชีวิตอย่างเดียว นะครับส่วนอบู ท่านอิหม่ามชาฟีอีกับอบูฮานิฟะห์หรืออิหม่ามฮานาฟีบอกว่าอะไร บอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ไม่เสมอไปที่จะต้องตัดสินประหารชีวิตกัน นะครับฟะอัมมาอินกอตะลาบิซิฮริฮีอินซานันฟะอินนะฮูยุกตัล นะแต่ถ้าว่าอะไรถ้าหากว่าเขาเอาทำอะไรทำของทำคุณไสยเนี่ยเพื่อเพื่อไปฆ่าใครสักคนหนึ่ง นะ ทำคุณไสยจนอะไรทำใส่ใครสักคนหนึ่งจนเขาตาย ว่าง่ายๆถ้าอย่างเงี้ยทั้งอิหม่ามมาลิกอิหม่ามชาฟีอิหม่ามอามัด นะครับบอกว่าอะไรต้องประหารชีวิตเพราะอะไร เท่ากับเขาเนี่ยคืออะไรคือการฆ่าคน เมื่อฆ่าคนนะครับในอิสลามก็จะถูกฆ่า นะครับคนที่ทำก็จะถูกฆ่าอันนี้คือการอะไรคือการใช้หลักเขาเรียกอะไรตาต่อตาฟันต่อฟันนี่แหละ นะครับถ้าไปทำให้ใครตายนะครับโดยโดยที่เป็นการนะการละเมิดเขา ก็จะถูกอะไรจะถูกประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกันด้วย นะแล้วก็พี่น้องสังเกตไหมว่านะประเทศที่เขาใช้กฎหมายอย่างเงี้ย บ้านเมืองเขาไม่ค่อยมีใครไปฆ่ากันหรอก นะจะไม่มีใครกล้าไปฆ่าใครหรอกมันไม่เหมือนอีกบ้านเมืองนึง นะที่ว่าอะไร ถ้าอายุน้อยอยู่เป็นเด็กเป็นอะไรเนี่ยนะเอาปืนไปไล่ยิงคนยิงตายนี่ยังไม่โดนสอบสวนเลย นะจะเอามาสอบก็สอบไม่ได้เพราะว่ากฎหมายคุ้มครองสิทธิของคนของเด็กของนู่นของนี่ นะครับก็ไปถามว่าอ้าวแล้วก็ ถ้าจะหาว่าอะไรถ้า มันไม่มีสติสัมปชัญญะ ยังไม่รับรู้ผิดถูกแล้วมันซื้อปืนซื้อลูกกระสุนซื้ออะไรต่ออะไรมาไล่ยิงคนได้ยังไง นะครับนะลองคิดกันดูใหม่นะครับถ้าเป็นอะไรกฎหมายอิสลามถ้าอะไรถ้าเขาบรรลุศาสนภาวะแล้วเมื่อไหร่ไม่ไม่ได้เกี่ยงนะว่าต้องอายุเท่านั้นเท่านี้แต่ถ้าเป็นคนที่บรรลุศาสนภาวะแล้ว นะครับนะก็ถือว่าเขาต้องรับผิดชอบเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่ง นะครับเวลาจะทำอะไรต้องรับไปต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองถ้าไปละเมิดใครเขาก็ต้อง ได้รับอะไรรับผลกรรมอันนั้นนะครับเพราะฉะนั้น นะ เพราะฉะนั้นอะไร อิหม่ามทั้งสามท่านเนี่ยถึงบอกว่าอะไร บอกว่าถ้าเขาไปทำให้ใครตายด้วยกับอะไรด้วยกับเวทมนต์ของเขาด้วยกับการอะไรการทำไสยศาสตร์ของเขาเขาก็จะโดนอะไรโดนฆ่าให้ตายตกตามกันไปด้วยวะกอละอบูฮานีฟะลายุกตัน ฮัตตายะตะกัรรมินฮุซาลิกแต่อบูฮานีฟะหรืออิหม่ามฮานาฟีนี่บอกว่าอะไรถ้าครั้งแรกนี่ยังหรอก นะยังไม่โดนประหารจะประหารก็อะไรครั้งที่สองครั้งที่สามคือทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกอย่างเงี้ยโดนแหละ นะครับ เอายุกิรุบิซาลิกาฟีฮักกิชักซินมุอัยยานินหรือเขามายอมรับเอง นะว่าเขาไปทำคนนั้นคนนั้นตายด้วยกับอะไรด้วยกับไสยศาสตร์ที่เขาทำอ่าถ้าอย่างนี้โดนวะอิซากูติลาฟะอินนะฮูยุกตัลฮัดดันอินดะฮุม อิลลัชชาฟิอีนะถ้าโดนจับมาประหารการประหารนี้ถือว่าเป็นการอะไรการลงโทษทาง ระบบชะรีอะห์ยกเว้นอิหม่ามชาฟีอีอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าไม่ใช่ฮัด ฟะอินนะฮูกอละยุกตัลฟิลฮาละติฮาซากีซอซอน นะไม่ใช่ฮัดดันนะ มันจะไม่เหมือนกันยังไงถ้าฮัดนี่ก็คือคือการละเมิดการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดละเมิดต่อต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ถูกลงโทษไม่ว่าจะมีคนตายไม่มีคนตายก็แล้วแต่จะถูกลงโทษแบบฮัดดันอันนี้รวมๆพูดถึงรวมๆนะส่วนอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าไม่ใช่ อันนี้เราเป็นการกีซอสหมายถึงไงถ้ามีคนตายเขาก็จะโดนฆ่าตายถ้าเขาทำให้คนไม่ถึงกับตายถึงทำให้เป็นไงให้เขาแขนหักขาหักสมมุติเขาก็จะถูกอะไรถูกกีซอสเหมือนกันเลยทำให้ให้แขนหักขาหักเหมือนกัน นะครับนี่เป็นการอะไรการให้ทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบสุขขึ้นอย่าง อย่างเป็นรูปธรรม นะครับไม่ใช่ว่าคุกมีไว้ขังคนจน นะคนไม่รู้ไม่ชี้ นะครับอ่าส่วนอะไรส่วนคนที่อะไรมีเส้นมีสายมีศักดิ์มีสีเป็นลูก นะเป็นลูกอะไรลูก ใหญ่นายโตอะไรก็แล้วแต่นะครับนะมีการอะไรบังคับให้คนอื่นมารับผิดแทนให้สารภาพผิดว่าเป็นคนทำแทนเพื่อกันให้ลูกตัวเองพ้นไปเนี่ยอย่างนี้ในอิสลามไม่มี นะครับและถ้าใครขืนไม่ทำอย่างนั้นก็ถือว่าอะไรเป็นบาปใหญ่ เป็นบาปใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไปทำให้ใครตาย นะก็จะถูกอะไรจะถูกลงโทษโดยการประหารชีวิตเหมือนกัน นะครับนะแต่แต่รายละเอียดของการประหารชีวิตเนี่ยมีมุมมองที่ต่างกันเล็กน้อยแต่ผลสรุปก็คือประหารเหมือนกัน นะมัซฮับอะไรฮานาฟีมาลิกีอามัดบอกว่าเป็นการฮัด เป็นการลงโทษนะส่วนในมัซฮับชาฟีอีบอกเป็นการกีซอสเป็นการทำให้ตายตกไปตามกันเพราะว่าอันเนื่องมาจากไปทำให้เขาตาย กอละวะฮัลอิซาตาบัสซาฮิรุตุกบะลุเตาบะเตาบะตุฮุนะส่วนประเด็นต่อมาก็ถามว่าถ้าคนที่เคยเป็นหมอเนี่ย นะเคยทำสหงสะเฮดอะไรต่ออะไรเนี่ยเคยทำของทำเสน่ห์ทำนู่นทำนี่นะปล่อยควายธนูอะไรต่ออะไรเนี่ยนะถามว่าคนพวกเนี้ยถ้าเขาเตาบัตตัว ประกาศตัวเลิก จากสิ่งเหล่านี้ถามว่าการเตาบัตของเขาเนี่ย จะถูกรับไหมจะเป็นที่ยอมรับไหม นะฟะกอละมาลิกุ วะอบูฮานีฟะ วะอะห์มัดฟิลมัชฮูดอันฮุมาลาตุกบัล นะครับนะ สามมัซฮับบอกว่าไม่รับการเตาบะห์ของไงของหมอผี นะหมอจะเตาบัตยังไงก็ไม่รับ นะครับวะกอละชาฟีอีวะอะห์มะดุ ฟีฟิริวายะตินอุครอตุกบัลนะแล้วก็อีกรายงานหนึ่งจากอิหม่ามอะห์มัดก็แล้วก็อีกทัศนะของอิหม่ามชาฟีอีบอกว่ารับการเตาบะห์ นะสามารถเตาบะห์ได้แล้วก็รับการเตาบะห์นั้นนะครับ อาวามัสซาฮิรุอะฮลุลกิตาฟาอินดะอบูฮานีฟะห์ อันนะฮูยุกตัลส่วน ถ้าเป็นคนอยู่ภายใต้การใน การปกครองของมุสลิมนะจากบรรดาชาวคัมภีร์ก็คือยะฮูดนะซอรอถ้าแปลถ้าเป็นคนที่ไอ้ทำซะเฮดเนี่ยนะครับ อิหม่ามไอ อิหม่ามอบูฮานีฟะห์บอกว่าก็โดนประหารเหมือนกับมุสลิมที่ทำนั่นแหละ นะครับกามายุกตารุซาฮิรุลมุสลิม นะครับเหมือนกับที่ไอ้เหมือนกับ หมอไสยศาสตร์ที่เป็นมุสลิมนะก็โดนประหารคนที่ไม่ใช่มุสลิมก็จะโดนประหารเหมือนกันวะกอละมาลิกวะชาฟีวะอะห์มัดลายุกตัล นะแต่อีกสามอิหม่ามบอกว่าถ้าเป็นคนไม่ใช่มุสลิมเป็นหมอผี นั่นเป็นเรื่องของเขา นะ ก็เหมือนกับกับที่มีคนต่างศาสนิกเขาอาจจะทำเป่านู่นเป่านี่เสกของนั่นเสกของนี่อะไรก็แล้วแต่เขาบอกถ้าทำอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับอิหม่ามสามท่านนี้นะครับมาลิกีชาฟีอีอามัดบอกว่าอะไร ไม่ต้องประหาร นะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่มุสลิมอยู่แล้ว ลิกุสลิกิสตอติลาบีดบินอาซอม นะวะอิกตะลฟูฟิลมุสลิมาติซาฮิรอส่วนในไออีกอันหนึ่งก็คือไอสำหรับมุสลิมะที่เป็นอะไรที่เป็นแม่หมอ ฟาอินดะอามีอบีฮานีฟะลายุกตัน วะลากินตุฮบัสนะครับอบีฮานีฟะบอกว่าอะไรถ้าเป็นหมอที่เป็นมุสลิมะ นะครับก็อะไรก็ไม่ถูกประหารเหมือนกันแต่ให้เอาไปจับไปขังไว้ นะวะกอละซะลาซะตุฮุกปุฮาฮุกปุรรจุล แต่อีกสามอิหม่ามที่เหลือบอกว่าไอ้ผู้หญิงผู้ชายฮุกกลมเดียวกัน ถ้าผู้ชายโดนประหารผู้หญิงก็ต้องโดนประหารด้วยวัลลอฮุอาลัม นะครับอันนี้ก็จบประเด็นไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ต้องมองเวลาของเราก็หมดลงพอดีพี่น้องครับอินชาอัลลอฮ์นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปนับสำหรับวันนี้จากลากันด้วยดุอานะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.